สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชา ภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สอง เรื่องภูผา เราได้เรียนเนื้อหาบทที่สองกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน เราเรียนรู้ฝึกอ่านกลุ่มคำ รู้จักคำนำเรื่อง เราเรียนรู้เนื้อหา พร้อมอธิบายเพิ่มเติม ความรู้เกี่ยวกับหลักภาษา ฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกเขียน และกลุ่มคำได้อย่างถูกต้องเหมาะสม นักเรียนคะ เราอ่านเพิ่มเติม อ่านคล่อง ร้องเล่น อ่านออกเสียงเป็นจังหวะ หรือร้องเป็นเพลง พร้อมทำกิจกรรมชวนทำชวนคิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาสรุปเนื้อเรื่องบทที่สอง เรื่องภูผา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาสรุปเนื้อเรื่องบทที่สองเรื่องภูผา พร้อมกับคุณครูนุ่นกันเลยค่ะ ทบทวนความรู้ร่วมกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาร่วมสรุปเนื้อเรื่องที่เราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้ว บทที่สอง เรื่องภูผา ภูผาเป็นชื่อของเด็กชายคนหนึ่งค่ะ ภูผามีพ่อและแม่ พ่อให้ภูผามาหา และให้ดูแล ช้างชื่อใบโบกและใบบัว ภูผารักใบโบกและใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบกและใบบัว พ่อแม่รักภูผา รักใบโบกและใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบกและใบบัว ใบโบกและใบบัวก็รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ด้วยเช่นกันค่ะนักเรียน เอาละค่ะ เราสรุปเนื้อเรื่องบทที่สองเรื่องภูผากันแล้ว นักเรียนคะ เราไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องภูผาพร้อมกันนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนฟังครูเล่าเรื่องบทที่สองเรื่องภูผากันแล้วนะคะ เอาละค่ะ คำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ภูผาเป็นใคร ข้อที่สอง ทำไมภูผาจึงได้ดีใจ ข้อที่สาม ภูผา รัก ใคร ข้อที่สี่ พ่อแม่ รักใคร ข้อที่ห้า ใบโบกและใบบัว รักใคร นักเรียนคะ ฟังคำถามแล้ว นักเรียนหาคำตอบได้เลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนบทที่สอง ภาษาพาที ประกอบการทำกิจกรรม ตอบคำถามในครั้งนี้นะคะนักเรียน ระหว่างที่นักเรียนตอบคำถาม คุณครูนุ่นมีเพลงมาฝากด้วยค่ะ ช้างป่าน่ารัก เราฟังไปด้วยและทำงานไปด้วยนะคะ นักเรียนคะ เมื่อเพลงจบแล้ว เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ว่าเราตอบคำถามได้ถูกต้องหรือไม่ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะรอดูนะคะ ว่านักเรียนจะตอบคำถามทั้งห้าข้อ ได้ถูกหมดหรือไม่ เราฟังเพลงและทำงานเลยค่ะ
ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัวสายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัวแกว่งหางไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัวสายงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสี่ตัวแกว่งขาไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าห้าตัวย่ำเท้าไปมา ลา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  ลาลา ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัวสายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัวแกว่งหางไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัวสายงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสี่ตัวแกว่งขาไปมา ลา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  ช้างย่างเหยาะเดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าห้าตัวย่ำเท้าไปมา ลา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 
นักเรียนคะ เรามาเฉลยกิจกรรมตอบคำถาม ท้ายบทที่สอง เรื่องภูผากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภูผาเป็นใคร ตอบ ภูผาเป็นชื่อของเด็กชายคนหนึ่ง เป็นคนดูแล ใบโบกและใบบัวค่ะ ข้อที่สอง ทำไมภูผาจึงได้ดีใจ ตอบ ภูผาดีใจที่ได้ดูแลใบโบกและใบบัว ข้อที่สาม ภูผารักใคร ตอบ ภูผารักพ่อ แม่ ใบโบก และใบบัว ข้อที่สี่ พ่อแม่ รักใคร ตอบ พ่อแม่ รักภูผา รักใบโบกและใบบัว ข้อที่ห้า ใบโบกและใบบัว รักใคร ตอบ ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อแม่ นักเรียนคะ เราเฉลยคำตอบบทที่สองเรื่องภูผากันแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจดูความสะอาด ความเรียบร้อยในสมุดของนักเรียนนะคะ และนำส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราค่ะ บทที่สองเรื่องภูผา สรุปเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะนักเรียน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย